ได้
มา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 หาอีกกี่ถังมีกี่ถังวะ
ดู อะไรวะวง
มีสองแล้ว
อ๋อตึกผมมีอีกถัง
เอ้ยผมมีอีก
ตึกผมมีอีกถัง
เออพี่มีสอง
ตึกผมมีอีกถัง
กูบอกเลยมีตายแน่
เอ๊ะ เฮ้ยเจอแล้วโอเคครบแล้วมั้ง
มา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  หาห้องก่อนนะ
ๆไปตรงไหนกันเนี่ย
เออ
เฮ้ยวางไว้สี่ถังดิ
แล้ว
วางไว้สี่ถังแล้วก็ลาดลงไปไหมอันนึง
ไปยังไงเนี่ย
หามาอีกอันหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเลือกน้องนะ
นี่มันไม่มีประตูอ่ะเฟิร์ส
ไม่เป็นไรนี่มายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ดีกว่า
โอเค
ยืนตรงนี้
เดี๋ยวตรงนี้
เออยืนห้องนั้นแหละเออไม่ต้องห้ามดูห้ามดู
โอเค
อันแรกยิงไปยัง
ยัง ผมไม่มีปืนนะ
เฮ้ยพี่มีอีกอันหนึ่งพี่มีอันหนึ่งน้ำมันมีอีกอันหนึ่ง
แต่ผมจะใช้
บอกเลยอันสุดท้ายพี่ขอเทได้ไหม
ประตูไว้ตรงประตู
พี่ขอเทได้ไหม เอาเปล่า
ไม่
ถ้าเท
มันจะระเหยไง
เอาเหรอเออว่ะ
เออ
ว่าเสียใจ
วางประตูเลยเออ ไปเดี๋ยวคนแรกผมน้องไปยืนในห้องนั้นเลย น้องไปในห้องนั้น
ไอ้
เออเดี๋ยวผมก่อนนะคนแรก
น้องต้องคนสุดท้ายอ่ะน้องอ่ะ
ให้ทำอะไร
เลือกยิงเอาถังใดถังหนึ่งแค่นัดเดียวนะ
โอ้ย ที่หายแล้วกู
เอาอีกเอาละ
นี่แหละอ่ะเรียบร้อย โอเค
ไป
โอ้
เอาละเอาละ เอาละ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่กูยิงถังไหนวะลืม
<laughs>
เอ้ย โอ
ไป้ไปไปไป
ย
ต่อแถวแซงต่อแถว
แถว
เออ
ต่อแถวต่อแถว
หลอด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 
ต้องเข้าไปข้างในอะเนาะ
โอ้โห
เอ้ย้
โอ ย
เสร็จก็เสร็จนี่แหละ
เนี่ย
วันนี้แหละ วันนี้แหละ
โอ้ย โอ้ย
เรียบเฮียแล้ว เฮียแล้วกูติดด้วย
เจอกันหมด
ชุบไป
ไอ้ไฟมันลามมาแซง เนี่ยมันลามเข้ามาในห้องนี้ได้ไงมายิงด้านหลังอะนึกออกไหม
ต้องมายิงละ
อย่าถ้าเกิดยิงด้านหน้ามันจะเห็นเป็นรูกระสุนไง
อ๋อยิงด้านหลัง
อ๋อโอเค
เนี่ยแบบพอเข้ามาปั๊บใช่ไหม
เออ
นี่มายิงตรงนี้เลยฝั่งเนี้ย
อ๋อ
ก็ออก คนเข้าเราต้องปิดด้วยนะโอเคไหมโอเคเฟิร์สก่อนนะ เห็นปะ
โอเค
โอเค
เฮ้ย
โอ้ย
ไปเข้าไป
อ่ะ
อะไรวะเนี่ย
ต้องยิงด้านไหนนะ
ด้าน เข้าไปใช่ไหมแล้วเนี่ยอยู่ด้านเนี้ยด้านนี้
โอเคโอเค
โอเค
มันไม่เห็นรอยกระสุนเฟิร์สใช่ไหมเนี่ย
เห็นดิมันจะเห็นดิ
แล้วทำยังไงให้ไม่เห็นนะ
ไม่ก็คือต้องยิงด้านหลังไง
ยิงด้านหลัง
เออยิงไปเลยยิงไปเลย เออ
เอาแล้วกู
เธอ
เออ
เอาแล้ว ไม่เห็นรอยกระสุนด้วยวะ
โอเค
โอ้ย เออ
เออ
ตุ้ม
ไอ้ยา
ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
เอ้ย
เอาแล้วกูว่าคนนี้แหละ
ตุ้มตุ้มหนีละ
โอ้ แทง เหลือกูดิ
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ห้าถังเลยเว้ย
โอ้ยโอ้ย
อย่างเหี้ยเลยห้าถัง